วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กันที่ตำบลปัทวีนะครับ อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ มาชมนะครับที่ดินนะฮะ พร้อมสวนทุเรียน เนื้อที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสามไร่นะครับ มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังนะครับ ไฟฟ้านะครับก็เข้าถึงพร้อมแล้วนะฮะเป็นที่ลักษณะลูกเนินคล้ายๆกับอ่า ทรงแบบกระทะคว่ำนะครับพี่น้อง กระกระทะคว่ำสามลูกนะฮะ อ่าซ้อนกันนะฮะ เป็นเชิงเนิน เขาลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย ซึ่งวันที่มาเนี่ยโอ้โห ความร่มเย็นนะครับสายฝนก็นะฮะโปรยปลายตกมาเลยทีเดียวนะครับ แต่โอเคฮะเอาอยู่เอาอยู่ นะครับ เราเดินทางเข้ามานะครับ จากถนนใหญ่เข้ามาถึงถึงที่เนี่ยสายสามหนึ่งเจ็ดเข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณสักนะฮะสามกิโลครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ถนนหนทางเนี่ย ที่พี่น้องแยกเข้ามาเนี่ยครับ เป็นทางดินลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นทางดินลักษณะแบบนี้เนี่ย เข้ามาประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ ก็ไม่ได้ยากลำบาก แต่อย่างไรนะครับ ใช้รถกระบะนะฮะ หรือจะเป็น โฟร์วีล ก็ดีนะครับ ก็เข้าถึงสบายนะครับ แถบนี้ก็จะทำในเรื่องของสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ปลูกลำไยกันไว้นะครับ ซึ่งนะครับบริเวณของนะครับอ ขอบเขตที่ดินนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่นี้นะครับที่พี่น้องเห็นนะฮะ เนี่ยฮะ เสาไฟนะครับเนี่ยขวามือนะฮะของผมเนี่ย ที่กล้องแพนนะครับทางด้านขวามือทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย บริเวณเนี้ยที่พี่น้องเห็นนะฮะ รถทีมงานผมนะครับ นะครับเนี่ย ข้างหน้าพี่น้องนั้นทั้งหมดเลยนะครับใช่หมดเลยนะครับเนี่ย ไปนู่นนะครับตามแนวเสาไฟฟ้าไปนะฮะ ทิศทางของขอบเขตของที่ดินนะครับ ไปจนถึงนู่นแหละครับ สุดโน่นแหละฮะ ต้นไม้นะครับ พุ่มไม้ข้างหน้าโน้นนะฮะ เนื้อที่รวมเนี่ยฮะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามไร่อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนด้านข้างนี้นะครับที่พี่น้องเห็นนี่ก็จะเป็นของเพื่อนบ้านเรานะฮะเป็น สวนมังคุดนะครับ สวนยางสวนทุเรียนนะฮะด้านขวานี้นะครับ ของเพื่อนบ้านเราของเรานะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับต้นทุเรียนเล็กๆเพิ่งปลูกเนี่ยฮะ ปลูกทุเรียนแล้วนะครับบริเวณที่ ทำพื้นที่โล่งไว้ปรับไว้เนี่ย
ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ไร่นะครับ โดยมีทุเรียนหมอนทองเนี่ยที่พี่น้องเห็นนะครับเนี่ย ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย ต้นนะครับที่เราปลูกกันไว้นะครับเนาะ
ขอบเขตของเขาก็จะไปนะฮะ ชิดนะครับชายป่า ที่พี่น้องเห็นด้านหน้านะฮะ อากาศดีครับอากาศดี ที่ดินนะครับ จะบอกพี่น้องแบบนี้นะครับเป็นที่ดินลักษณะซื้อขายนะครับ เปลี่ยนสิทธิ์นะครับ ทำกินนะที่ดินซื้อขายเปลี่ยนสิทธิ์ทำกินพูดง่ายๆก็คือเอกสารนะครับ เป็นพบทห้านั่นเองนะครับ รวมแล้วก็นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามไร่นะฮะ โดยเอกสารเนี่ยนะครับ ที่ยื่นนะครับเสียภาษีดอกหญ้าไว้เนี่ย นะครับ ก็อยู่ที่นะครับแปดสิบห้าไร่นะ
ได้ปลูกทุเรียนไปแล้วนะครับจำนวน ห้าร้อย ต้นนะครับทุเรียนอายุ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเนี่ยฮะสามสิบเอ็ด ไร่นะครับส่วนที่ปรับไว้ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนะฮะเนี่ยที่กล้องแพลนไปเนี่ยที่ยังไม่ได้ปลูกนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ไร่ได้นะครับพี่น้องครับ
สภาพอากาศวันนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้จันทบุรีนะครับเข้าสู่ ฤดูฝนนะครับ สายฝนก็จะโปรยปลายเย็นฉ่ำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ผมทำหน้าที่นะครับเป็นไกด์ไลน์นะครับ พาพี่น้องนะครับ เดินดูเดินชมไปด้วยกันก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่างไรแล้วถูกใจอย่างไรแล้วนะฮะอยากให้นะครับ มาดูด้วยตาของพี่น้องเองนะครับ เหมือนกับเรามาเที่ยวนะฮะแต่วันนี้ผมมาดูแทนก่อนนะ เนื้อที่ทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสามไร่นะฮะ โดยที่มีใบนะครับอ่าพบทห้านะฮะอยู่ที่แปดสิบห้าไร่นะฮะ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นที่นะครับหัวไร่ไปนานะครับ
อีก ยี่สิบห้า ไร่นะครับสำหรับเรื่องของที่ดินหัวไร่ไปนา
ขอบเขตแนวเขตนะครับ ด้านหน้าพี่น้องก็นู่นนะฮะถึง ตองกล้วยเนี่ยนะครับ นั่นแหละนะฮะของเราจะอยู่นะฮะฝั่งนี้นะครับ ที่มีต้นทุเรียนเนี่ยอายุเนี่ยสามถึงสี่เดือนนะครับเนี่ย แหล่งน้ำจะอยู่ด้านหน้าโน่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนะครับ ประมาณร้อยเมตรข้างหน้านั้นจะเป็นคล้ายๆสระน้ำนะครับที่ขุดนะครับอ่า ชิดขอบเขตแนวของที่ดินของเรานะฮะ กักเก็บน้ำไว้นะครับ เพื่อจะนำน้ำนะฮะ ดูดขึ้นมานะครับแล้วก็หล่อเลี้ยงต้นทุเรียนของเรานะฮะ ดูที่ดินนะครับ ดูสวนผลไม้นะฮะ ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูในเรื่องของตอนที่ ฤดูฝนนะฮะหน้าฝนนะฮะบางคนบอกดูหน้าแล้งนะฮะแต่ส่วนมากแล้วผมจะมาดูในเรื่องของหน้าฝน ดูแหล่งน้ำดูสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ดูดินนะครับ ดินแบบเนี้ยซึ่งเป็นดิน ปนลูกรังหรือดินแบบลูกรังชายเขาแบบเนี้ย ทุเรียนจะชอบนะเพราะอะไรฮะเพราะว่า รากของเขานะฮะเขาเรียกว่า จะไม่นะครับ เป็น ลานะฮะ แล้วก็ในเรื่องของโรครากเน่าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะฮะ แล้วก็นะครับ เวลานั้นเนี่ย ดินแกร่งๆแบบเนี้ยทุเรียนจะโศกเร็วนะฮะจะโตเร็วว่างั้นเถอะ เราจะห่างจากตัวอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับพี่น้องก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสามกิโลเมตรนะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรถึงสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรครับพี่น้องครับ
สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับ วันนี้ที่ดิน หนึ่งร้อยสิบสาม ไร่พร้อมสวนทุเรียนจำนวน ห้าร้อย ต้น อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือน เปิดทำการขายกันอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสน บาท ถ้าพี่น้องสนใจสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อ Lenthidin หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านแพลตฟอร์มของ YouTube Lenthidin Channel เป็นแฟนเพจ Facebook กันได้ที่ Lenthidin เพจ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ